เฮ้ย <laughs> เอา เราวัดใจ
น้ำท่วมสูงมาก
เราวัดใจมาก โอ้ทำไมน้
แม่น้ำเจ้าพระยา
เดี๋ยว9 โมงก็ลงแล้วหลวงพ่อ ำน้ำล้นน้ำล้น
อ๋อ9 โมงก็ลงแล้วเหรอคะ แต่เท้าสูงมาก อ๋อแสดงว่าน้ำเข้าไปในโบสถ์
อุ้ย
มันหนุนสูงขนาดนี้เลยเหรอ
สูงสูงแล้ว
ดูเรือสิเรือสูงกว่ากำแพงวัดแล้วอะ
เออ
แต่สูงเนี่ย
เรือสูงมากอะ
เนี่ย
นี่ถ้าไม่ได้ติดกำแพงวัดสงสัยลานข้างนอกเตี้ยเรียบร้อยเลย
เนี่ยระดับเดียว
เยอะเลยเนี่ย
โอ้โหขนาดมีกระสอบทราย
อุดอุดฝั่งนี้ก็พอได้อยู่จะได้น้อยหน่อย
นะ ฮะ
กระสอบทรายตรงนี้ก็สูงกั้นไม่อยู่เลย
เนี่ยโอ้โห
น้ำรั่ว
ไม่อยู่นี่ช่อง
เอานี่น้ำข้างในก็ระบายออกด้วยเนี่ย
โอ้ปลา <laughs> ลูกปลาอะไรอ่ะเยอะเลย
แต่ว่าไอ้ท่ออุโมงค์ยักษ์ไม่ได้ดูด
ถ้าดูดนี่ที่สูงเลยนะ
ถ้าดูดสูงก็
ดูเป็นเรือลอยนี่
ไอ้ ที่ดูธรรมดาเนี่ยปล่อยธรรมดา
เรียกว่าเรือทรายอ่ะ สูงมาก
อยู่ก็เราเจอ
น้ำเกือบถึงท่อนี้เลย โอ้น้ำเจ้าพระยาสูงมาก ดูนะคะกระสอบทรายสูงแค่ไหนเอาไม่อยู่น้ำท่วมวัด เจิ่งนองวันนี้ต้องเดินย่ำน้ำกันในวัด วันนี้มาตั้งร้านน้ำนะคะวันนี้วันที่13 ตุลา เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพ่อหลวงรัชกาลที่9เวลาวัดสะพานมีงานก็จะมาช่วยนะคะช่วยตั้งร้านน้ำ และมีเณรด้วย เมื่อวันก่อนที่วัดบวชสามเณร ภาคฤดูหนาวถวายเป็นพระราชกุศล แด่พ่อหลวง40 รูป ในศาลาใหญ่ก็จัดอาหารกัน หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็พาเดินดูน้ำท่วมในวัด เรือลอยอยู่ยังสูงกว่ากำแพงวัดเลย ระวังลื่นล้มนะคะ
รอบแบบเดียว แล้วไม่ได้ที่ไปเรา
โอ้โหตลับแข็งคราวที่แล้วโดนเบี้ยวหมดเลยโดนพายุ โครงมันเหล็กมันเบี้ยวหมดเลย
นี่นะคะ ตรงนี้สูง ขวามือก็เป็นศาลาใหญ่ ซ้ายมือตรงนี้ก็เป็นโบสถ์ของวัดสะพาน ด้านล่างพื้นต่ำมาก ถ้าหลวงพ่อไม่ได้เอากระสอบทรายกั้นไว้ก็คงจะท่วมข้างล่างคงจะเดินกันไม่ได้น้ำถึงเอวแน่นอน
ยังไงผมก็ต้องมาตรงนี้
นี่ร้านน้ำที่วันนี้จะบริการ
ก็กังวล
พระสงฆ์สามเณรและฆราวาสที่มาในงานจัดเสร็จแล้ว
กังวล กังวลใจมากเลย ผมก็ติดต่อมาแบบยังไงดีเลยเนี่ย
จัดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ้าหมดก็เอาที่ใต้โต๊ะ เอาขึ้นมาวาง นี่ บรรยากาศในวัดสะพานนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> เอาไปไหนอะ ในโบสถ์เหรอ นี่นะคะศาลาใหญ่ของวัดสะพาน คนที่มาช่วยงานในวัดก็กำลังจัดอาหารกัน
ฝั่งนู้น14
ขึ้นโต๊ะไว้เพล
เพิ่ม 4
อันนี้ก็เตรียมกันไว้เพล
2 3 5 6เดี๋ยวเพิ่ม4ฝั่งโน้นฝั่งประเทศลาว
อันนี้เขาเรียกอะไรชมพู่มะเหมี่ยวเนอะมะม่วง อ๋อน้ำพริกปลาร้าใช่ไหม ผักต้มเยอะมาก เนนฉันเป็นไหมนะน้ำพริกปลาร้าเนี่ย
ในเขามีหมูกระทะ
เนน หมูกระทะโอ้
4 6 8
นี่ ขนมใส่ไส้ ขนมใส่ไส้ที่นี่ยังห่อใหญ่นะแถวบ้านห่อเล็กนิดเดียว นี่นะคะพวกเราก็มาช่วยจัดอาหารกัน
บ้านเหรอ
เดี๋ยวต้องไปดูแลร้านน้ำข้างนอกก่อน